เป้ เพิ่งเป้ คนกระเป้บ้าน
เพิ่งลอยน้ำเลยนะรถกัน
มาแล้วก็ลอยน้ำ
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีอีกทีท่านที่ตามนะครับชมวันนี้ก็ยามเช้านะก็จะได้เดินทางเข้าป่าอีกวันนี้ก็ ถือว่าเดินทางเข้าป่าก็มีอยู่ทีมงานหกคนนะ ถือว่ามีหญิงก็สองคนผู้ชายสี่ทุกคนเลย อ่ะติดตามไปลุ้นเดี๋ยวว่ามันยากทำเลยหน้าทางกัน ถือว่าทีมงานก็มี มาปั่นเพื่อนแน่แล้วก็หัวหน้าประชิว
เอ้าเว้าอยู่กับเจ้าปีไปนะเพิ่งเจ้านี่ตกที่ตก เลี้ยวไปโยใต้ไปใต้ เงินเฮเงินเฮ
เงินเฮ
เงินเฮ ได้ได้เงินหลายนี่
เลย เอาเลย
ถือว่าทางก็ยากพอจะโค่นนะ อ่ะตอนนี้ก็จะได้ไปต่ออีกทุกคนเลย นี่ก็ถือว่าทางก็ยากได้
ก็เป็นกล้องหน้า ก็เห็นค่อย
จัก
ได้ได้
ยอยอยอ อู้ดูแล้ว
นี่เฮามาฮอดโพยนี่ถือว่าเนี้ยสุดนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคำเดียวว่าเนี้ยสำเร็จนะทางเช่นนี้ นี่ก็ถือว่าวิทย์แล้วนะโหยก็ถือว่าย่างอีกโหยหนึงนะ ถือว่าทางก็พอไปพอมาอยู่ทุกคนเลย
อืมไม้ก็หักทับทางนำบัดนี้
นี่ก็สิได้เบิกทางก่อนทุกคนเลยถือว่าทางก็ยาก เพราะว่าทางก้าวไปไม่ได้เลยเพราะว่าจะใช้หัวหน้าดอนหัวหน้าทางทางนี่อะ ทางใหม่เออไปได้บ่หัวหน้า โอ้ขนาดแล้วเนาะ ทางเก่าถือว่ายาก ถือว่าไปบ่ได้เลยนะทางเก่านี่ ได้บ่เสียบยงได้ก็พอแห้งนะตกลาดเป็นโฮยแล้วเนาะ ทางเก่าก็ถือว่าไปบ่ได้เลยถือว่าเป็นโฮยเลยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางใหม่เลย เบินนะเพราะว่ารถข้าทุกคนเลย ข้าขึ้นไม่ได้เลยเงี้ยนักเช็คเงี้ยนี่
ก็อยู่ไปเด้อเถอะ
วินยังมีได้อยู่บ่ วินก็ยังมีไปเป็นยังสิไปย่อทุกคนเลย ไปหามนะไปแล้วแล้วก็ไปหามอันเพิ่นรถน้ำมันค่า
อะไรของพ่อกดเพื่ออันนี้ก็ได้
ได้ปะ มีตังมาอีกคนน้ำมันโค้งที่นี่แน่ อันบนนะกดแล้ว ไปหามบ่ สางไปเคยอยู่ไปถึง ไม่เลยละกองสาย
ก็ตกได้หามเอาพี่น้องมึงดู สุ่มใจนะ
ความลำบากเนาะทางโคตรยากเลย
คอยอัน สุ่มคอยจะไปคือกับยันเสือขาดนะ มึงดูตุดตุดตุดดู
นามันว่ามันจะไปเธอ
ทางโหด
รอดอยู่แต่นี่มีได้ยังท่าอยู่
ขาดอยู่ เด้ได้แล้ววันนี้
เอาเป็นผู้หญิงมีไหวมีว่าไปเลยล่ะเป็นมีเฮอเฮาเพอเนาะแก
ยาน ได้แล้ว โอ้ทางโหดเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็วิทย์แล้วได้ รถก็เดี๋ยวมาเชอะก็ น้องมาก็ได้น้องมาตัวหนึงไปนำ มาเพิ่มมาเจ้าเปล่า
มาเขามารถมาเฮาหมู่เมียวมาน้ำตะบ้าน
มาคราวนี้ก็ไม้ทับทางนะถือว่าไปไม่ได้ได้ทางทางลี ถือว่ามันเป็นหาไม้คนนะ ไปเลยไปไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้เลย
อืม
ไม้คนฮะมันโปรอยู่พี่
ไปเลยไปได้ป่ะนี่
ทางพี่เลยนี่ทางนี้
เนาะหัวหน้าประสิวเพิ่นทางทาง ถือว่าทางลิแบบนี้นะ
นี่แต่ผู้หญิงยังกองอันทองลายนั่นนี่
หาไม้ที่คนอ้อใช้ทางทุกคนเลยก็เลยพาได้ตัดเลย
มาทางหลัง
มันร้อนเด้
ก็จะไปหน่อยนึงทุกคนเลยเนี่ยเวลาทางนี้ก็ทางนี้ก็เป็นตะลุที่ละ ตะลุที่ไหน
อย่าอีแล้วบัดนี้ก็
อู้ตั้งแต่พระบาทหากระทู้รถ
ทางก็เริ่มยาก ยากขนาดเลยทางก็ได้ ตอนนี้ก็รถก็ลิฟต์ละทุกคนเลยที่ได้วิ่นนะ ถ้าถ้าบ่วิ่นนี่น่าจะบ่ขึ้น
นั่นมันยืดเยอะนี่เลย
ยืดเด้อ โอ้รีบเลยตื่นทาง วิ่งนี่กัน
เอา
ค่อยๆไปเลยค่อยๆ
โอ้
ขนาดรถ โอ้
วิทย์เฉยทุกคนเอ้ย ถือว่า ถือว่าวิทย์แล้วนะรถกับตอนนี้ก็มืดฝนก็มาแล้วทุกคนเลย ถือว่าน่าจะตกห่ำฝนกันนะ นะในรายการตามไปเบิ่งกันเดี๋ยวอีตอนหน้าทุกคนถือว่าทางก็น่าจะวิทย์แล้วบอลยะนะ ลุยน้ำเลยนะ
รถรถมา
โอ้รถพระเจ้ามาแต่หายตะหน้าทุกคนเลย นี่ก็ฝนก็ตกมาละ โอ้เลิกขนาดเลย นะ ถือว่าเป็นเธอหัวหน้าแก้วไม่ได้ครับบัดนี้ ถือว่าวิทย์ทางยากแล้วบัดนี้นะ ยังแต่หนองนะ
บอกมันยังมีเป๊ะเลย
นี่ก็นำ ลายขนาดทุกคนเลย
เลิกบ่ ไปเลย
อ๋อตกน้ำขนาดเลยทุกคนเลย ลายขนาด ถือว่ามันเป็นหนองหนองใหญ่ได้ ข้าวเฮามีเป้บ่
เอาทูน้ำโทมแล้ว
โอ้ นี่จูรถเลย
โทมโทมโทมเข้าสาร
ข้าวเป๊ะพะรถ
หน่อยกันด้วย เป้ เพิ่งเป้คนกับเป้มา
เพิงเป๊ะมาเลยบาทนี่
เป๊ะแล้วบ่
เป้มาแล้ว โอ้มาก็
มาดอนก็ลอย
มาลอยน้ำ
นาดเลยทุกคนเลย ลอยน้ำเลยนะรถกัน
มานี่ก็ลอยน้ำ
ทีมงานธนาดอนเพิ่นมาตั้งแคมป์อยู่นี่ได้
ถ้าอยู่จะมายังมา
ปลาเพื่อได้
ใช่
ไอ้แพ้
บอยเพื่อได้หุ้มใหญ่นะ
ก็มากระบอกมัน
<laughs>
บอยเพื่อได้หุ้มใหญ่ก็ได้
บ่อายว่ะ
อันนี้นะกินกะ
เพิ่มหมดแล้วโซนมูอยู่หมดจะโม่
อืม
นี่นี่
นั่งมีส่วนน้ำ
ตักแม่นี่
เอ
กินละ
อ่าตะหมานมาแต่งเนาะ
อ
อืม
เบิ่งแล้วทั้งขอทั้งเห็น
หมูไว้รับละ
วิญญาณมีแห้งเรื่องที่ของไว้ม่วงอาจารย์เขา
ยิ่งยิ่งเขาตามันเมื่อคืนนี่
โอ้
ลงได้ตัวลงได้
ยิงเชื่อ
มันจะมันจะมีไปมีเยี่ยม
น้องพี่หลอก
เอ้ตัวนึงมันจะมานั่น
แน่
ไม่เบิ่ง
นี่ครับ
โอ้หมานเนาะ พี่เด้อนี่นะ
เป็นได้ละอาหารการกินเท่านี้เนาะ
ตาน้ำพ่นมันตาแรก
หุง โอ้ใหญ่
จ้อยเลย
ไปหมู่อยู่หมู่นะ
เนาะ เออได้เห็นอีได้
น้ำใจ
หมู่หมู่ประมาณสิบโตเลยเมื่อคืนนี้
เห็น
อ่า
สองคืนแล้ว
มาฮอดก็ถือว่าได้ตำแตงกินข้าวละกินข้าวละ
หุ่งก็มีนะหุ่งแต่ตัวมาหาไม่จับ
อ่า มีคนมาหุงพุ่นนะ
เนี่ยตอนนี้สาวพรกับสาวแป้ง
แป๊บเรื่อง แบบ
กำลัง
เอออะไรถึง
ตำมาแตงเนี่ยบัดนี้นะ
ตอนนี้ก็ตำแตงกันแล้วได้
ยังตอนนี้มาเข้มเนาะ มีน้อยเอาไหม
ใส่มะนาว
แตงลอยน้ำอีกบ่นี่กัน
เน้นอัน
นอนนี่บ่
มื้อจะสุดมาตอนแรกนะบอกฝนตกมาตอนแรกนะ
นอนนี่แหละ
มามาทุกคนกินข้าวกับตำแตงได้ไหมนี่ ข้าวเทงกะ
เอาแรงจูจู
ข้าวแรงวะนี่
บ่จูจะเข้าแรงจูมาก่อนเนี่ย
มีความมาเฮอหรือเปล่า
ฮะฮะคำมันมียุง
มันก็เอ็นอันนี้อีด้วย
มาอยู่ว่าเศร้าก็ถือว่าหาได้ละอยู่นี่แหละ เพราะว่าลมฝนมากอะสบายทุกคนเลยอยู่ด่านกงไม้น้อยเด้ ตอนนี้ก็ถือว่ากลางพยางกะบรรยูบนเศร้ากันแล้วอะได้ เดี๋ยวเราก็อาจจะได้ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าได้ไปหาเลาะลัดแรงแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็กำลังเดินทางเข้าป่านะ นี่ก็เราก็จะได้หาเลาะลัดแรงกันนะ โอ้โหสิมาหรือบ่ทุกคนติดตามไปรุ่นเดียวนะ ถือว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำเติบไปเลยมานี่ก็พอกระจอดนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บก่อน บนเรายิงก็ กระจอนทุกคนเลยถือแล้ว นี่นะ โอ้ขาดเลย อืม หลังจากที่เราเก็บกระจอนแล้วก็เราก็จะได้เลาะไปหาลัดแรงเลย ถือว่าได้เต็มนึงแล้วทุกคนเลยมั้ย ตอนนี้ก็คือ มันมืดเลยทุกคนเลย เราก็จะเลาะไปเลยนะ บางทีอาจจะพอหมูเลย ตอนนี้ก็ถือว่าค่ำเลย นี่ก็ถือว่าค่ำเติบไปเลย เราก็จะได้หายิงเลาะมือเลยนะ ถือว่ามันนี่ก็ น่าจะได้ก็ได้กระจอนตัวนึงนั่นแหละทุกคนเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็ค่ำมาเลย ตอนนี้เราก็ได้มาฮอด มันอยู่วันเสาร์เลย โอ้มาแล้วบ่นี่ โอ้มาก่อนแท้ผ่านเพิ่นก็มาได้ผ่านใหญ่ได้นี่ ไปเลยพี่มาน
มีหมานบอยยิงกระหอกกับพี่แต้
<laughs> ทีมงานเราก็มาละเขาจะแปลงเพิ่นได้เพิ่นแปลง
หาหน่อไม้
หน่อไม้ โอ้ได้บ่หน่อไม้ไหลบ่
อืมได้หลายเติบในกลุ่มก็ยัง
โอ้หลายเติบ
อันอันต้มมันน่าจะ
ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็มาแล้ว เขาจะแปลงเพิ่นกับจะพรเพิ่นก็ได้หน่อไม้ได้ หน่อไม้ไหล ที่ได้แกงหน่อไม้นี่แหละมันนี่ก็ โอ้มาป่ายังได้กินแกงหน่อไม้อยู่เนาะ
ได้อาหารดี
ตอนนี้ก็ผ่าหน่อไม้ได้
น้อย
ถือว่าหน่อไม้ไหล
เบิดบ่นะ
ใส่ยอดระบบพร้อมบ่
อ่ะยาระบบคอไม่เป็นโม่
ล้มลุกนะตัวนี้นะพ่อโม่ล้มลุก
ว่าลมลุกเลย
ถือว่ามารอบนี้ก็มีแม่โคมานำสองคนนะ ยังดียังดีมีแม่โคสองคนนะเฮ็ดกินเฮ็ดกินมานี่
ก็หารเพราะว่าน้ำเม็ดนะเราขนาดเม็ดไทยไปจะได้
ต้นเพิ่นได้หมูหมูน้อยได้
เชียงก็น่าปืนนะ
โอ้ มาเนาะ โอ้ทีมงานนี่
โอ้
นะ
ผ่านต้นเพิ่นได้หมูมามือแรกได้โลด
คนมานมาก
หมูหน่อยเนาะ
เอ้ยผมน่ะยิ่งดิน
คือมีเอาตัวใหญ่
ตัวยี่หมูป่าปีนี้แน่นอน
ลูกมัน
อัน
แล่นไปว่าหลดไม้นะ
ตอนนี้ก็ตำมาพริกนะ ตำใส่แกงหน่อไม้
หาโซ่อยู่
หน่อไม้ก็มีผักชะแงะเนี่ยนะ
กระเตนี่
หัวนี่
เรื่องกระเตนะ เออเห็นมือจะมันเห็นติ้งแล้ว
ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้ได้ หม้อก็ค้างละ ทันพดนี่นะหม้อก็ แม่นสิบโมงบ่สิบโมงคืนพุ่นบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้ก็ถือว่าพดแล้วได้ เอ
แคมน้ำ
อแต่พดบล็อกๆเลย เดี๋ยวเราไปรอทาแต่มันสุกนะที่ได้ตักแกงกินข้าว
ใต้ขึ้นเองเลย
แซ่บได้ผลหนึ่งนะ
ถ้ามันใต้
ไม่ได้นะ
ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้ก็สุกก็ได้
ไป เที่ยวมาอยู่ต้องพอถูกเอานะ
ที่ได้ตัก แกงกินข้าวก่อนมันนี่
แล้วรอแหละๆอยู่มั้งเอาอีก
มาเดือดเอามา
โอ้ตักสามถ้วยพุ่นนะ
สุกละแกงกัน
อ่ะสอง
เออ
สอง
ไปแซ่บไปแกงใบลายเนาะ
ตัวก็ครบไปได้แย่งหายแย่งหน้า
อะไรก็มี
เระกันนี่เจ็ดพุงเลน
เด้เอาของหมูมาดอก
เอาจะยังหน้าได้ซื้อแล้วป่ะ
หอยเจ็ด
แล้ว ปลาหม้อได้ซื้อแล้ว
หน่อยนึงพอได้ว่าซื้อมัน
ชิ้นหมูป่าได้ใช่
เป็นหมูป่าเขาได้แบ่งมาให้
หาเอาเด้อ
แบ่งแล้วมันน้อยมันง่ายสำหรับแบ่งตามได้นี่แกงละปลาเอามาเช้ามาอุ่นนะครับแต่นั้นไม่แกงหน่อไม้แกง
มาอยู่ในกินเท่ากาถือว่ามีแต่ ซ้ำนี้แหละทุกคนได้ มามากินข้าวแรงน้ำเดียวมันนี่แกงหน่อไม้ไหลใช้ยอดผักไป
อุ่นให้มันจืดอย่าง
ทีมงานเขากะยืนข้าวแห้งละ
มาเลยได้ครับผมมองมิดเฉยมันนี้เจอกัน
ไปเลย ไปแล้ว เนี่ยแต่กำลังเขาอย่าง
มันนั่งก็ถอดเกือบแล้วเข้าไปเลย
มันรับไม่ได้แล้วแต่ยังของทางนะ ดีไปมันดัง
น้ำปลาน้ำปลา เบิ่งห้าเกือบไปย้อยเอาละ บ่จะฮอดปีบ่
ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนได้ถือว่ามาตามทางก็ถือว่าเนี้ยพอจะโคนนะทางก็ ถือว่าบางบ่อนก็ได้วิ่นบางบ่อนก็พอแต่ได้ยูนะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจผู้ติดตามและรับชมคลิปหน้าพอได้ไหม